สวัสดีค่ะอรทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมเป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันชาวราศีกุม ได้4เหรียญ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางท่านนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมจะเป็นคนที่ชอบคิดวางแผนล่วงหน้าในการงาน ไม่ชอบทำสิ่งใดแบบกระทันหัน เพราะไม่อยากเกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน ต้องคิดจนตกผลึก อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไม่ตึงเครียด ถึงจะคิดช้า คิดนาน ก็เพื่อความรอบคอบ ความสำเร็จ ความมั่นคง ความถูกต้องตามกฎตามระเบียบที่เหมาะสม ก่อนจะทำสิ่งใดคิดทบทวนหลายอย่างมาก ระหว่างผลดีกับผลเสีย แบบไหนจะมากกว่ากัน ถ้าทำแล้วเกิดประโยชน์ มีผลดีมากกว่าผลกระทบเชิงลบ กุมก็ยินดีออกหน้า จั่วหัวสะท้อนมุมมองแนวคิดหรือการกระทำให้รู้ทั่วกันในฉบับของเขา เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่สีเขียวแห่งความสงบ ให้ไม่มีด่างพร้อย อยากให้สิ่งที่ทำเติบโตและเป็นร่มเงาที่ร่มเย็น สร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนื่องจากกลุ่มในแต่ละด้านแต่ละหน้าที่ก็สร้างประโยชน์แตกต่างกัน จุดหนึ่งที่เห็นตรงกันก็คือ ร่วมกันสร้างชาติสร้างคนให้มีคุณภาพ มีความเข้มแข็งไม่แตกแยกไม่เกลียดชัง ร่วมกันผลักดันร่วมกันพัฒนาคงความถูกต้อง มีคุณธรรมรู้ผิดชอบชั่วดี เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่ง โดยเริ่มจากวันนี้ล่ะค่ะ วันนี้คือคุณต้องอยู่ตรงกลาง ความดีความถูกต้อง ยิ่งถ้าคุณมีตำแหน่งหน้าที่เพื่อประชาชนหรือมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญ คุณยิ่งต้องทบทวน และใช้สติปัญญากับการควบคุมอารมณ์ให้ได้ ในบางสิ่งที่อาจไม่ถูกใจตน เพราะคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีประสบการณ์ในชีวิตสูง แถมเป็นคนประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อ รู้จักใช้จ่าย รู้จักเลือกลงทุนในสิ่งที่สามารถสร้างกำไรได้ในระยะยาว แต่บางครั้งเราก็อย่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน หรือประโยชน์ส่วนตนมากจนเกินไปนะคะ เพราะในที่สุดคนที่แบกรับภาระก็จะเป็นราศีกุมเท่านั้น ถ้าคุณนั่งไม่ดีสี่เหรียญใบเนี้ยก็จะสื่อให้คุณฟังว่าระวังตกเก้าอี้ ต้องเปลี่ยนงานอย่างรวดเร็วก็เพียงเท่านั้นเอง แต่หากเป็นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมที่เป็นประชาชนทั่วไป แต่หัวใจเป็นจิตสาธารณะ ร่วมสร้างสังคมให้เกิดความสงบสุข เข้าที่เข้าทางในทางที่ถูกต้องก็ทำตามขอบเขตที่เราพึงทำได้นะคะ บางอย่างต้องประหยัดเงินคำพูดหรือเวลาที่มีอย่างจำกัดก็ใช้หรือพูดเฉพาะใจความสำคัญก็พอค่ะ เพราะอยู่ในช่วง ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ทั้งหมดโปรดเก็บคำพูดที่หนักแน่นไว้ใช้เมื่ออยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมกับคนที่ไว้ใจได้ก็พอนะคะคุณเองก็ได้รู้เช่นเห็นชาติกันแล้วใครมิตรแท้ใครมิตรเทียมความจริงความถูกต้องเป็นแบบไหนความเท็จความหลอกลวงเป็นเช่นไรคุณเจอมาด้วยตัวคุณเองแล้วนะคะถ้าตาไม่สว่างออร่าก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วนะคะไพ่สำรับเนี่ยชัดเจนมากๆเลยแต่ใครที่ไม่ชัดก็คือคนที่ไม่ยอมรับความจริงค่ะ สิ่งที่คาดหวังคือก้าวไม้เท้าคาดหวังการใช้ประสบการณ์ในอดีตที่เคยผ่านมานำมาปรับใช้ให้เข้ากับปัจจุบันโดยจะพัฒนาปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ให้ดีมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกจึงคอยเฝ้าระแวดระวังเฝ้าดูล้อมกรอบได้หมดทุกทางคอยแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อตนเองหรือสิ่งที่ตนทำอย่างไม่ประมาทมันเพิ่มพูนความรู้ทักษะอยู่ตลอดเวลาว่าข้อจำกัดมีอะไรบ้างสิ่งใดทำได้สิ่งใดทำไม่ได้ไม่เคยทำเกินขอบเขตแล้วนะคะในขณะนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดสองดาบ เดี๋ยวจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดปรับทัศนคติกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานคุยกันด้วยเหตุผลอย่างมีสติโดยต้องนึกถึงความจริงเป็นหลัก ความจริงก็คือความถูกต้องข้อมูลจริงของจริงเหตุการณ์จริงเรื่องจริงแบบไม่มีใจที่อคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องนึกถึงการรักษาประโยชน์และร่วมกันเดินหน้าฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายช่วยกันโชว์ฝีมือทักษะคนละไม้คนละมือในด้านที่ตนถนัดในเชิงสร้างสรรค์ไม่ขัดต่อศีลธรรมควรร่วมกันส่งเสริมศีลธรรมความดีงามการยึดมั่นตามขนบธรรมเนียมจารีตประเพณียังคงต้องช่วยกันอนุรักษ์และก็สืบสานต่อไปให้เจริญรุ่งเรืองไปแสนนานเลยนะคะ สองดาบตรงนี้นะคะคุณจะตัดสินใจได้ในที่สุดว่าจะกำหนดทิศทางอย่างไรออโรราก็ยินดีกับคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเพราะสุดท้ายคุณก็จะเลือกสายกลางได้ในที่สุด อนาคตอันใกล้เนี่ยได้สเตนมาจะมีความกระตือรือร้นอย่างกระฉับกระเฉงว่องไวดำเนินการงานที่ทำอยู่อย่างมืออาชีพเอาจริงเอาจังโดยแสดงความบริสุทธิ์ใจในเจตนาของตนด้วยความเข้มแข็งหนักแน่นถูกต้องตามหลักความประพฤติศีลธรรมจรรยาบรรณตามขั้นตอนระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆครบถ้วนเหมาะสมซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาไม่แบ่งแยกไม่อคติแต่จะใช้ความกล้าหาญใช้ความอดทนใช้สติปัญญาร่วมกับการควบคุมอารมณ์พร้อมด้วยวิธีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพมีชั้นเชิงในการเจรจาเป็นเลิศนะคะสมเหตุสมผลตรงนี้คุณก็ทุ่มเทสุดความสามารถเลยล่ะค่ะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเช่นกันส่วนนี้ได้เฉพาะกลุ่มที่ทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชนไม่ใช่กลุ่มทุกคนจะเข้าเกณฑ์นะคะ สรุป1เหรียญที่ล้ำค่ามากๆ เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ โอกาสทองมาถึง มีการได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตในทางที่ดีกว่าเดิม จะได้รับการหยิบยื่นโอกาส หรือได้รับรางวัลความมั่นคง การมีชื่อเสียงจากผู้ใหญ่ ที่ได้เห็นคุณค่าการทำงานของคุณมาโดยตลอด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการมุ่งมั่นทำความดีสร้างประโยชน์ สร้างความสงบสุขให้แก่สังคมต่อไป หรือถ้าการงานของคุณเป็นเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมดูแลงบการเบิกจ่าย คุณก็ได้แสดงให้เห็น และทำให้เข้าใจอย่างโปร่งใสเรียบร้อยทันที สบายใจกันได้ค่ะ เสร็จแล้วก็สามารถเดินหน้าพัฒนางานต่อได้เลยนะคะ แต่คราวนี้จิตใจคุณเนี่ยมั่นคงมากกว่าเดิมนะคะ แล้วไม่ว่าจะมองสิ่งใดก็ตาม ก็จะมองตามความเป็นจริง เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยได้สอนคุณคัดกรองคนเป็นอย่างดี ว่าใครจริง ใครเท็จ สุดท้ายทุกอย่างก็จะสว่างค่ะ คุณจะทราบดีด้วยตัวคุณเองออโรราก็ยินดีกับชาวราศีกุมลัคนากุมที่เข้าเกณฑ์ด้วยนะคะ ไม่เสียแรงเปล่าที่ได้นั่งคิดทบทวนหลายอย่างจนตกผลึกในความคิดคราวเดียวกัน แถมขณะนี้ได้เดินสายกลางอย่างถูกต้องตรงประเด็นมีเหตุผลที่หนักแน่นมารองรับทุกการกระทำเพราะฉะนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ